ตะวันน้อย Channel อาบน้ำครับ ตะวันน้อย Channel ยิ้มให้กล้องหน่อย โอ้ย โป๊ะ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  นี่ ไม่เจอหรอกครับ ไม่โป๊ะ ไม่โป๊ะ ตะวันน้อย Channel ยิ้มให้กล้องหน่อยครับ เย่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  สะอึกครับ เพิ่งกินนมใหม่ ตะวันน้อย Channel อายุเท่าไหร่แล้วครับ อายุ 4 เดือนกับอีกกี่วันเนอะ 5-6 วันแล้วครับ
คุณพ่อใส่เสื้อนะคะ
โอ้ เดี๋ยวพ่อจะใส่เสื้อให้ เดี๋ยว FC รอก่อนนะครับ ไม่มีใครถ่ายให้ครับ <laughs> ตะวันน้อย Channel ยิ้มหน่อย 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 เย้ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปนี้สั้นๆ ครับ ไม่มีอะไรมาก คิดถึงทุกคนครับ